ครูมิ้ม มองโลกกว้าง สร้างสรรค์ ความแตกต่าง การสร้างประชาธิปไตย
เอวเธอเด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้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 งยกไปทางซ้ายเด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้ง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่ ที่ สถานีรถไฟท่าสักค่ะ อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ และ และก็มาแล้วค่ะ รถไฟมาแล้วค่ะ รถไฟขบวนนี้นะคะ จะมุ่งหน้าไปกรุงเทพค่ะ เมื่อมาถึงสถานี รถไฟก็มาเทียบท่าเลยค่ะ โอ้โห เป็นจังหวะที่ดีมากเลยนะคะ เด็กๆอนุบาลทั้งหกคนของครูมิ้มค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ อยากจะขึ้นรถไฟค่ะ เอาไว้โอกาสหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นกันนะคะ เมื่อรถไฟออกไปแล้ว เราก็มาสำรวจกันค่ะ มาสำรวจรางรถไฟกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นอย่างไรค่ะ เด็กๆทุกคนสนุกมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่กลัวอะไรเลยค่ะ แบบนี้ครูมิมก็รู้สึกดีใจค่ะ แรงดีไม่มีตกค่ะ โอ้โห สุดยอด แข็งแรงมากดีค่ะ แบบนี้ดีค่ะ ครั้งหน้าเราจะมาขึ้นรถไฟกันนะคะ เจ้าหน้าที่ทุกคนน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็สถานีท่าสักเนี่ยสวยมากเลยค่ะ ทุกมุมสะอาดสะอ้านค่ะ และคงความวินเทจไว้ด้วยค่ะ ใครผ่านมาแถวนี้ลองแวะเช็คอินนะคะ แล้วก็เดินถ่ายภาพสวยๆค่ะ ชมบรรยากาศสวยๆได้เลยค่ะ สถานที่ต่อไปเป็นสิ่งที่เด็กๆต้องการนะคะ และเราก็ตั้งใจมาที่นี่ค่ะ นั่นก็คือ เซเว่นอีเลฟเว่น ค่ะ เป็นของขวัญล่วงหน้าในวันเด็กค่ะ โดยเราสร้างข้อตกลงและก็ตกลงกันมาที่โรงเรียนแล้วค่ะ โอ้โห เต็มไม้เต็มมือเลยนะคะ แบบนี้เราก็กลับโรงเรียนกันดีกว่าค่ะ สนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะ แล้วก็แบ่งปันกันด้วยค่ะ อุ๊ยอุ๊ยบอลก็กำลังกิน อุ๊ย ตก <laughs> โอ้ยเก็บทันค่ะ โอ้ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ค่ะ สองสาวเขาก็กำลังหวานๆนะคะ เด็กๆมีความสุข คุณครูมิมก็มีความสุขค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ